Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เราจะอยู่กันที่ด่านโพรงถ้ำเป็นรูปทรงนะครับ ใช่แล้วนะ คลิปนี้เป็นคลิปเก่าคลิปเก่า <laughs> คลิปเก่าอีกเช่นเคยนะทุกคน บอกแล้วว่าทำคลิปไว้เยอะมากครับ ต้องทยอยเอาคลิปเก่ามาลงตอนช่วงกลางวันนะ แล้วตอนกลางคืนก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าอัปเดตล่าสุดอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อวานคุณแมวไททันนะได้บอกผมไปว่าพี่อะสู้ด่าน แมวปลาข้างได้แล้วนะ เมื่อคืนก็เลยไปเล่นมานะครับ สปอยว่าเป็นการเล่นด่านที่ยาวนานมากนะ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลางคืนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวผมจะลงให้นะ ประมาณ 2 ทุ่มเช่นเคยนะครับ แล้วจะได้รู้กันว่าผมไหวหรือไม่ไหวนะ อ่ะโอเคครับ เรามาอยู่กับปัจจุบันนะตอนนี้ก่อนก็คือโพรงถ้ำเป็นรูปทรงนะครับ เราเจอเจ้า สมเสร็จนะครับ ทำไมลิ้นมันยาวขนาดนั้นวะ เพิ่งสังเกตว่าคลิปนี้แมวไททันเราเป็นร่าง3แล้วเนาะ เซตแมวก็ยังเป็นเซตนี้นะครับ ยังใช้น้องนานาโกะอยู่นะ แล้วก็ยังมีบาฮามุสอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวบาฮามุสเนี่ยยังไงเราต้องวิวัฒน์น้องให้ได้แน่นอนนะ เห็นหลายคนบอกว่ามันเก่งมาก ซึ่งผมก็แอบไปดูช่องหลายๆช่องแหละ ไม่ได้แค่ช่องเดียวนะครับ ว่าร่าง3มันเท่จังเลยอะ อยากได้เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องเล่นด่านส่วนอนาคตไปถึงเท่าไหร่อะไอ้บทที่3ใช่ไหม เอาบทที่1ให้รอดก่อน เดี๋ยวว่ากันนะ ไปครับ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ฮายาบุสะจัดการเจ้าสมเสร็จทีเรียบร้อยครับ ตูมเดียว หายไปเลยทั้งแถบนะ โพรงถ้ำเป็นรูปทรง ชัยชนะครับ เราได้ค่าประสบการณ์ 46,000 กว่านะ ต่อกันที่ด่านอุโมงค์น่าดึงดูดครับ มันมีอะไรน่าดึงดูดล่ะ โปรดบอกข้าเถิดมีอะไรในนี้ที่ <laughs> มันดึงดูดเหรอ อ่ะ ลุยกันต่อครับ ก็ใช้แมวธรรมดานะครับในการรับทีมนะ แล้วก็ ใช้แมวแท้งนะครับ ร่างหนึ่งเหรอ ทำไมเป็นร่างหนึ่งอยู่เลยอ่ะ อันนี้มันร่างหนึ่งร่างสอง ร่างสองนะ เพราะว่าร่างหนึ่งมันกลมๆโค้งๆมนๆนะ อันนี้มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับ โอเค ไปลุยตบมันเลย นั่นแหละ เดี๋ยวต้องดูตอนที่เราตีป้อมมัน พุดเดิ้ลมา2ตัว แล้วก็แมวอะไร <laughs> หมูมงกุฎนะครับ มา2ตัวแต่ว่า ฮิปฮอปเรานะมี ความสามารถพิเศษในการ ตะปบตบ เจ้าธาตุแดงนะครับ แบบนี้เราผ่านฉลุยฉุยเฉียดกันอยู่แล้วนะรอบนี้อ้าวเพิ่งเห็น <laughs> มีน้องสล็อตด้วยเหรอ แต่น้องสล็อตมันเคลื่อนที่ช้าแล้วก็โจมตีช้านะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยได้กลัวเท่าไหร่ แม้ว่ามันจะฟาดแก๊งแมวทีนึงแมวเราก็จะหายไปทีนึงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ต้านทานเราไว้ไม่อยู่หรอกนะนี่เห็นไหมล่ะชนะไปเลยโดยที่แบบสเบยสเบยนะครับ ได้ค่าประสบการณ์มาเกือบ50,000โอ้เยี่ยมมากโพรงยวบยาบครับ ในโพรง แล้วเมื่อกี้อะไรน่าดึงดูดสล็อตเด้อ <laughs> ไม่นะไม่น่าดึงดูดเลยนะ ไปครับลุยกันต่อกันที่ด่านโพรงยวบยาบครับ มันมีกี่ด่านนะด่านนี้ จำไม่ได้ คือมาเล่นนานจนจำไม่ได้อะมาลุยกันต่อครับทุกคน ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเคลียร์คลิปเกม The Battle Cats นั่นแหละนะครับก็เลยมีช่วงกลางวันด้วยแล้วก็ช่วงเย็นด้วยนะช่วงกลางวันก็จะลงประมาณ 11 โมงนะครับแบบว่าน้องๆได้พักเที่ยงกันก็เลยอาจจะมีโอกาสได้ดูกันบ้างนะแล้วก็ไปดูกันอีกทีก็ตอนเย็นละกันนะครับ ตบมัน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 นี่แหละ บูตึง อยากให้บูตึงพัฒนาร่าง3ไวๆ <laughs> ปัจจุบันก็วิวัฒน์ไปแล้วนะแต่ก็อยากให้มันมีร่าง4เหมือนกันนะบูตึงนี่คือใช้มาแบบ เหมือนเป็นแมวคู่กับช่องแล้วอ่ะพอๆกับฮายาบุสะเลยอ่ะ เห็นหลายคนบอกว่าฮายาบุสะไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ คือที่ผมใช้อาจจะเป็นเพราะว่าผมมี Uber น้อยด้วยหรือเปล่า <laughs> ก็มีส่วนนะ แต่อย่างน้อยๆก็ยังมี น้องฮายาบุสะเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ combo กับ combo ของผมเองนะกับฮาดิสได้นะครับ ให้ฮาดิสเนี่ย แทงให้แล้วก็ฮายาบุสะโจมตีระยะไกลอะไรประมาณนี้นะ ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรารอสุ่มกันต่อไปแล้วกันนะไม่แน่ใจว่า สุ่ม 100% น่ะกับสุ่มตู้ฟ้าอะไรจะมาก่อนนะครับแล้วก็ อาหารกระป๋องแมวผมจะเพียงพอหรือเปล่านะ ผมว่าผมน่าจะได้ใช้พลังงานเขาเรียกว่าอะไรนะความผู้นำแน่ๆเลยอะ เพื่อที่จะเก็บอาหารกระป๋องแมวให้มันทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ มาต่อกันที่ยอดแฝดครับ น่าจะเป็นยอดเขาอะเนาะไปลุย โอ้แล้วกว่าจะเดินมาเจอกัน ผ่านไป20ปีแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ไวไป ไปลุยครับตบไปเลยนั่นแหละ นี่รอให้สุ่มกาชาปองอีกตัวนึงครับ ให้ได้กาชาปองแมวธรรมดาอีกตัวนึงนะ แมวเราจะได้วิวัฒน์เป็นแมวโมฮอคนะครับ มันใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ แต่ว่ามันเป็นทรงโทมาฮอคอะนะ เท่ดีเหมือนกันนะครับ อยากตัดทรงนี้เหมือนกันสมัยเด็กนะ สมัยนี้ไม่เอาดีกว่า ตบมัน เมื่อไหร่จะชนะเนี่ยเฮ้ย มันไม่มีตัวพิเศษยัง <laughs> พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยหัวแดงกับหัวขาวครับ มีธาตุดำมีเกรสมอสมาด้วยนะ อุ้ยถ้าด่านนี้ผมเอา เจฟฟี่โอนี่มานี่คือสบายเลยนะตบ ตอนนี้ใช้ฮาเดสป้องกันอยู่ครับ ฮายาบุสะต้านที เมื่อกี้ผมเห็นธาตุขาวนะ หัวขาวมาอยู่ไหนอะ หรือมันเคลื่อนที่ช้า ไปบาฮามุส นายได้มี ซีนของนายแล้ว ถ้านายมาเร็วนะ งับ นี่ บาฮามุส อย่าบอกนะว่านายเดินช้า ถ้านายเดินช้าขนาดนี้นายจะไม่ได้โชว์ skill ของนายเลยนะ มา คิดว่าแมวไททันกับ แมวไททันน่าจะเดินแซงมาก่อนนะ บาฮามุดเนี่ยเดินช้ามาก อ๋อ บาฮามุดบินมาไม่ใช่เดิน เรียบร้อยครับ โชว์ skill ตอนที่แบบ ไม่มีตัวยากแล้วอะบาฮามุดนาย โอเคครับชนะไปเรียบร้อยนะกระดานนี้นะครับ ได้อีกกับคนนกมา สะพานน่าสะพรึง โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย มันรู้สึกเป็นคำคล้องพยัญชนะ สะพานน่าสะพรึง โอเค ไปรุย เฮ้ยผมว่าคนพัฒนาเกมแล้วก็คนแปลเกมเนี่ย คนแปลเกมเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์มากอะผมไม่รู้ว่าใครแปลนะ แต่แบบ มันมีความ epic มันมีความ abstract มันมีความแบบ มันมีความที่แบบฟังแล้วรู้สึกว่า มันมีอะไรนะ อะไรอะแต่มันมีอะไรอะแต่อะไรก็ไม่รู้นะ ด่านสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ของด่านนี้อะ ตบ สะพานน่าสะพรึงนะครับ โอ้นี่ อือหือแมวน้ำมาอีกแล้วเหรอทำไมมันเจอแมวน้ำบ่อยจังเลยช่วงนี้ แมวน้ำหินโขกนะครับรอบนี้ น้องสล็อตก็มา แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามีแมวค้ำถอที่โจมตีแบบพื้นที่ ซึ่งมันช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะตัวนี้ อนาคตก็อยากให้วิวัฒน์เป็นร่าง3เหมือนกันนะครับ แต่ตอนเนี้ย XP มันตามหายากมากๆเลย ตามหาจนท้ออ่ะ ลุยครับ ยิงนะว่าพลังงานเราเพิ่มมาเยอะหน่อย ถ้าเท่าเดิมนี่ ได้ลองแน่ๆเลยนะ โอเค ปรับตัวยากเสร็จแล้วครับ จะมีตัวอะไรโผล่มาพิเศษโผล่มาอีกปะเนี่ย แบบบันๆอะไรอย่างเงี้ยครับ จิ้มมันนี่แน่ รีบตุยไปซะ เออกลายแล้วป้อม ชนะไหม ชนะสินะ แบบนี้ <laughs> โอเคทุกคน คลิปนี้เราก็ อุ้ย จบด่านครับ จบด่านแบบนี้เราก็จบคลิปได้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนเย็นนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บายบาย
นะโมพุทโธธัมโมสังโฆรวยรวยรวยนะโมพุทโธธัมโมสังโฆรวยรวยรวยองค์พระจงเปิดโชคชะตาจงบันดาลส่งเงินทองมากมายมาให้ฉันใช้ที